เวลาที่เราช่วยเหลือคนอื่น หรือทำบุญกับคนอื่น เวลาที่เขาตกทุกข์ได้ยาก เราก็ไปช่วยเหลือเขา แต่ก็ทำบุญไม่ขึ้น ซึ่งหลายๆท่านเองก็ประสบพบเจอกับเรื่องแบบนี้ คือพยายามที่จะช่วยเหลือเวลาญาติพี่น้อง หรือเวลาคนในครอบครัว หรือเพื่อนก็แล้วแต่ เราเจอเขากำลังประสบปัญหากับชีวิตก็เข้าไปช่วยเหลือ ยื่นมือเข้าไปช่วย แต่สิ่งที่ได้รับจากการที่ไปช่วยเหลือก็คือ เขาก็ทำร้ายเรา ก็คือเวลาที่เขาผ่านพ้นอุปสรรคไปแล้ว ชีวิตเขาดีขึ้นเอาตัวรอดได้ การที่เราเคยช่วยเหลือเขา พยายามที่จะยื่นมือไปช่วยเหลือเขา เขาก็ไม่เคยเห็นความสำคัญที่เราเคยไปช่วยเหลือเขา แถมยังมาทำร้ายเราอีก คืออาจจะพูดไม่ดีกับเรา อาจจะมาด่าเรามาว่าเรา หรือนำเราไปพูดในทางที่เสียหายหาย บางทีก็ใส่ร้ายใส่ความเรา หลายๆท่านเองเมื่อเจออย่างนี้ก็เกิดการรู้สึกเสียใจ รู้สึกท้อแท้กับการสร้างคุณงามความดี หรือการช่วยเหลือคนอื่น พอช่วยไปแล้วนอกจากชีวิตของเรานั้นอาจจะไม่ดีขึ้น นำซ้ำคนที่เราช่วยเหลือก็มาทับถม หรือมาพูดจากับเราไม่ดี ไม่เห็นคุณค่าที่เราช่วยเหลือ บางคนพอชีวิตดีขึ้น ร่ำรวยหน่อยก็ไม่เห็นหัวเรา ถีบหัวเราส่งอีก ไม่รู้จักเราด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่หลายๆท่านเองพยายามช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ประสบพบเจอมา ก็เกิดความคิดว่าการที่เราทำบุญกับคนอื่นแล้ว ทำไมบุญกุศลนี้มันไม่ส่งผลให้ชีวิตของคนเหล่านั้นมีจิตใจที่ดีหรือแม้แต่ตัวเราเองไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วนะครับในเรื่องของการทำบุญหรือในเรื่องของการให้ทานหรือช่วยเหลือคนอื่น เราเองทำไปก็เพื่อสละ เพื่อละความตระหนี่ สิ่งที่ได้กลับมามันคือความสะอาด คือการที่เราเองนั้นไม่ต้องแบกกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ ก็คืออย่างเช่นสิ่งของต่างๆที่เราให้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือข้าวของเครื่องใช้ที่หยิบยื่นช่วยเหลือคนอื่นไป หรือแม้แต่คำพูดดีๆให้กำลังใจคนอื่น สิ่งเหล่านั้นมันเป็นการถ่ายถอนออกไป เป็นการสละออกไป เป็นการละไอ้ความตระหนี่ในจิตในใจของเราออกไป ดังนั้นเมื่อเราเองสละออกไป เราก็ไม่ควรจะมีความโลภคือหวังผลจากการช่วยเหลือคนอื่น หรือให้คนอื่น เพราะถ้าเราช่วยเหลือคนอื่นไปแล้ว ให้คนอื่นไปแล้ว ให้เงินให้ทองให้สิ่งของให้กับข้าวหรือให้ที่อยู่อาศัยก็ตาม การทำทานลักษณะนี้เราควรจะไม่หวังผลไม่มุ่งการสั่งสมบุญ เพราะว่าถ้าเราไปหวังผลมุ่งการสั่งสมบุญ แล้วบุญกุศลนี้หรือความดีที่เราเคยทำกับคนอื่นเนี่ยมันไม่ส่งผลณปัจจุบัน เราเองก็จะเกิดการคิดไม่ดีเกิดความทุกข์ขึ้นมา อย่างที่หลายๆท่านเองมองว่าเอ๊ะเราทำบุญกับคนนี้ทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าเราเลยทำไมเราทำบุญกับคนไม่ขึ้นให้ความช่วยเหลือไปแล้วทำดีกับเขาทุกอย่างเขายังมาใส่ร้ายมาด่ามาว่าเรา เราเองก็จะคิดมากรู้สึกท้อแท้กับการทำความดีรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการช่วยเหลือคน นี่แหละคือการที่เราทำสิ่งดีๆหรือทำบุญแล้วหวังผล ฉะนั้นทุกๆการทำความดีเราเองจะต้องทำจิตใจให้มันสะอาด ไม่มีความโลภแม้แต่บุญกุศลที่มันจะได้หรือปรากฏขึ้นมา เราเองก็จะไม่หวังในสิ่งเหล่านั้น การให้โดยที่เราไม่หวังผลไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสมบุญหรือไม่คิดว่าเราตายไปแล้วจะได้เสวยผลของบุญกุศลเหล่านี้ การที่เราไม่หวังผลแบบนี้ก็จะทำให้ใจนั้นมันสะอาด นะเราละความตระหนี่เราสละละไอ้ความโลภออกไปได้ภายในจิตใจมันก็สะอาด ถึงแม้ว่าคนที่เราช่วยเหลือเขาเอาตัวรอดได้ชีวิตเขาดีขึ้น เขาไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นบุญกุศลที่เราช่วยเหลือ เราเองก็จะไม่เกิดความเสียอกเสียใจ เพราะเรารู้จักสละแล้วรู้จักแบ่งปันรู้จักให้รู้จักปล่อยไปแล้วส่วนเขาไม่เห็นคุณค่าหรือเขาจะมาด่ามาว่าเรานั่นคือปัญหาของเขา ถ้าเขายังมีความคิดจิตใจของเขาเป็นแบบนั้นเขาก็อยู่กับอกุศล แต่อย่างเราเนี่ยเราได้ยินเราได้ฟังหรือได้เห็นการกระทำของเขา เราเองก็ไม่เกิดความคิดที่พยาบาทเบียดเบียนไม่เกิดความคิดประทุษร้ายไม่เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เราก็ยังเป็นคนสะอาดเรายังมีความสุขอยู่กับการให้อยู่กับการช่วยเหลือคนอื่นอยู่ แบบนี้แหละถ้าเราทำได้เราเองก็จะเป็นผู้ที่มีความสุข ถึงแม้ว่าเราช่วยเหลือคนคนนั้นจะเป็นคนทุศีลหรือแม้แต่อาจจะช่วยเหลือสัตว์เดรัจฉานให้อาหารให้ข้าวมันไปมันอาจจะแว้งมากัดเรามาทำร้ายเราเราเองก็จะไม่เสียใจ เราทำบุญกับคนทุศีลคนไม่มีศีลพอเราช่วยเหลือไปแล้วเขาเองก็อาจจะเอาเงินทองหรือสิ่งของที่เราให้ไปเขาอาจจะเอาไปให้คนอื่นหรืออาจจะเอาเงินทองเหล่านี้ไปซื้อสิ่งไม่ดีไปซื้อในสิ่งที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นไปกินเหล้า นะไปซื้อบุหรี่ อันนั้นก็เป็นปัญหาของเขาตัวเขาเองเขาก็ต้องจัดการบริหารตัวเขาเองแต่เรามีหน้าที่ช่วยเหลือดังนั้นเมื่อเราเองช่วยเหลือไปแล้วเขาไม่เห็นในสิ่งที่เราช่วยเหลือเขาเพื่อให้เขานั้นหลุดจากวงจรชีวิตที่ลำบากอยู่ตัวเขาเองไม่บริหารจัดการเราเองก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เรามีหน้าที่แค่รู้จักการแบ่งปันแต่เมื่อเขายังทำอยู่แบบนั้นเขายังไม่สามารถที่จะออกจากสิ่งไม่ดีได้เราเองก็พินิจพิจารณาเพราะการที่เราเองนั้นช่วยเหลือเขาแล้วเขาเอาเงินทองเหล่านั้นไปทำในสิ่งที่ไม่ดีบางทีก็อาจจะไปกินเหล้าเมาแล้วก็ไปหาเรื่องคนอื่นไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างนี้เราเองก็ไม่สนับสนุนเพราะว่าสนับสนุนไปแล้วก็ทำให้ตัวเขานั่นแหละเดือดร้อนไปด้วยทำให้คนอื่นเดือดร้อนและตัวเราเองพอเห็นการกระทำของเขาการนึกคิดมันก็เกิดขึ้นเราเองก็เป็นทุกข์ไปด้วยแต่ถ้าเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่เราอย่างนี้หรือลูกหลานเราหรือคนในครอบครัวที่เราเองต้องช่วยเหลือในยามที่เขาตกทุกข์ได้ยากหรือในยามที่เขาลำบาก ถึงแม้ว่าเราจะช่วยเหลือไปแล้วเขาก็ยังทำไม่ดียังเอาไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่แบบนี้อันนั้นก็อยู่ที่การบริหารจัดการของเขา เราเองก็ต้องปล่อยก็ต้องวางช่วยเหลือไปแล้วถึงแม้ว่ามันจะได้ผลไม่ดีก็ต้องมาดักที่เรามาดักความคิดเราเองก็ต้องมีจาคะสละออกไปส่วนบาปอกุศลนั้นก็เป็นของคนที่ทำแต่ถ้าเราเห็นแล้วเราเองกลับมาคิดไม่ดี เราเองก็มีความทุกข์อีกก็เป็นการสร้างกรรมให้กับตัวเองเพราะเป็นการเบียดเบียนตัวเองแต่เวลาที่เรามีโอกาสได้ทำบุญกับคนมีศีล เรารู้สึกว่ามีความสุข เพราะว่าคนมีศีลนี้เวลาที่เราช่วยเหลือไปเขาก็จะไม่ไปทำในทางที่ไม่ดีอย่างแน่นอนเขาก็สำรวมระวัง ดังนั้นเวลาที่เราให้อะไรไปหรือช่วยเหลืออะไรไปเราก็รู้สึกสบายใจรู้สึกมีความสุขดังนั้นในเรื่องของทานพระพุทธเจ้าท่านจึงไล่ตั้งแต่การให้ทานกับสัตว์เดรัจฉาน มีผล100เท่า การทำบุญกับคนทุศีลคือคนไม่มีศีลไม่อยู่ในศีลในธรรมได้1,000เท่า ให้ทานกับคนมีศีลนั้นได้100,000เท่าก็จะมากกว่าการให้ทานกับคนทุศีลเพราะว่าการให้ทานกับคนมีศีลแล้วเราช่วยเหลือพ่อแม่ของเราที่อยู่ในศีลในธรรมท่านก็จะเห็นความลำบากเห็นความตั้งใจของลูกหลานที่พยายามจะดิ้นรนช่วยเหลือท่านหรือพยายามที่จะหาเงินหาทองมาเลี้ยงดูแลท่านแต่ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่ในศีลในธรรมก็จะไม่เห็นคุณค่า ลูกทำมาหากินเหน็ดเหนื่อย หาเงินมาให้พ่อแม่งกงก พ่อแม่ก็จะไม่เห็นความสำคัญของลูก หรือแม้แต่ลูกเองก็ตาม ถ้าลูกไม่อยู่ในศีลในธรรม ต่อให้พ่อแม่ดิ้นรนทำมาหากิน นำเงินนำทองมาเลี้ยงลูกเท่าไหร่ ลูกก็จะไม่เห็นความลำบากของพ่อแม่ เช่นเดียวกัน สามีภรรยาอยู่ด้วยกันก็เหมือนกัน ถ้าสามีไม่อยู่ในศีลในธรรม ก็ไม่เห็นความลำบากของภรรยา ถ้าภรรยาไม่อยู่ในศีลในธรรม ก็ไม่เห็นคุณค่าของสามี หรือแม้แต่ครอบครัวที่อยู่ด้วยกัน แต่ถ้าเราเองอยู่ในศีล เขาก็อยู่ในศีล มันจะมองเห็นคุณค่ากันและกัน ดังนั้นเวลาที่เราเองหยิบยื่นหรือช่วยเหลือคนมีศีล เราจะรู้สึกสบายใจ แต่พอเราไปช่วยเหลือคนที่ไม่อยู่ในศีลในธรรม เรารู้สึกว่าเป็นทุกข์ร้อน รู้สึกเครียดเวลาที่เขาพูดถึงเราไม่ดี หรือไม่เห็นคุณค่าของเรา หรือบางทีแม้แต่คนมีศีลเองก็ตาม ถึงแม้จะสบายใจ แต่ถ้าเขาได้ดี เขามีเงินมีทองแล้ว เขาไม่พูดหรือเขาไม่แสดงออกว่าเราเคยช่วยเหลือ เราเองก็ยังมีความคิดไม่ดี ยังมีความทุกข์ใจอยู่ดี ดังนั้นการจะช่วยเหลือคนทุศีลหรือคนมีศีลก็ตาม เราเองก็ควรจะให้เพื่อสละ ให้เพื่อปล่อย เราเองจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์ มานั่งกังวลว่าเขาต้องเห็นคุณค่าของเรา เขาต้องเห็นความดีของเราที่เราช่วยเหลือ จริงๆแล้วการให้ทานหรือการช่วยเหลือคนอื่น แล้วเราวางจิตละความตระหนี่เพื่อสละเพื่อปล่อยเนี่ย มันจะมีผลมากกว่าการให้ทานแบบหวังผล มีจิตผูกพันในผล เพราะว่าการให้ทานที่มีจิตหวังผลผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมบุญนี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามีผลมากก็จริงแต่มีอานิสงส์น้อย ไปเกิดเป็นเทวดาได้ แต่เป็นเทวดาที่เป็นเทวดาปุถุชน ชั้นกามภพด้วย เมื่อตายจากเทวดาแล้วก็ยังไม่พ้นจากการที่จะมาสู่ภพภูมิที่ไม่ดี แต่ถ้าเรารู้จักการช่วยเหลือคนอื่น ให้ทาน ทำให้คนอื่นมีความสุข แบ่งปันความสุขให้คนอื่น แล้วเราไม่หวังผล ไม่มีจิตผูกพันในผล ไม่มุ่งการสั่งสมบุญ แบบนี้จะได้ผลมาก ได้อานิสงส์มากด้วย ผลมากนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าสามารถไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหม และเมื่อเป็นเทวดาชั้นพรหมแล้วเป็นอริยะได้ เพราะว่ามีจาคะละความตระหนี่ได้ ไปเกิดเป็นพรหมก็เป็นพรหมที่เป็นอริยะ เป็นโสดาบันขึ้นไป สามารถที่จะไปบรรลุในภพภูมิของเทวดาได้ ซึ่งมันจะแตกต่างกันมาก ดังนั้นณปัจจุบันนี้หลายๆท่านเองทำความดี ช่วยเหลือคนอื่น แบ่งปันคนอื่น ให้ทานกับคนอื่น แล้วเขาไม่เห็นความดีของเรา นั้นปัญหาของเขา เรามีหน้าที่สละ มีหน้าที่ปล่อย เราให้ทานก็อย่าไปกระทบตนเอง เรามีเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้น และก็ไม่กระทบคนอื่น อย่างเช่นไปหยิบยืมเงินคนอื่น เพื่อมาทำทานมาทำบุญแบบนี้ ก็ไปกระทบคนอื่นอีก หรือเราเองมีเงินน้อย มีทรัพย์สินน้อย แล้วเราเองก็ทำทานมาก อันนี้ก็ทำให้ตัวเองลำบาก กระทบตนเองอีก ดังนั้นเอาแต่พอดี ทำทานก็อย่ากระทบตน อย่ากระทบคนอื่น มันก็จะนำพาให้เรานั้นยังมีทรัพย์สมบัติเหลืออยู่ ยังมีเงินทองเหลืออยู่ เมื่อเราทำบุญให้ทานไปแล้ว เราช่วยเหลือเขาไปแล้ว เขาไม่เห็นความดีของเรา เราเองก็จะไม่รู้สึกเสียอกเสียใจ ว่าเราช่วยเหลือคนอื่นแล้วคนอื่นไม่เห็นความดีของเรา ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มารับชมมารับฟัง และมาสนับสนุนทุกช่องทาง อนุโมทนาสาธุครับ